เป็นโค้งสุดท้าย นี่เป็นโค้งสุดท้ายที่จะถึงพื้นดินนะครับ เหลือกันอยู่1 2 3 4 5นะครับเป็นแก๊งเบาๆ
มันรังซ้าย
ค่อยๆเดินกันเบาๆ นะฮะเราจะพาทุกท่านนำสู่ พื้นพิภพ ไม่พื้นดินพอ ก็จะมองว่าลำบากแค่ไหน ใช่ เดินจนแบบว่าลืมเจ็บไปเลย เดินไปเลย เดินไปเถอะ ช่วยเดินหน่อย
คนที่สองที่มาบอกว่าเรียกผิดทีเลย
คือป้ายขอความช่วยเหลือที่ไหนตอนแรก
จะถึงแล้วมึง นี่จะอัดไปจน
อ๋อกิจกูรู้แล้ว
ขับไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
ตรงชันๆที่เราลงมาเมื่อกี้ก็คือตรงชันที่เราเดินขึ้นไปตอนแรกปะ
มีป้ายขอความช่วยเหลือ
ที่เราแยกกันไปสองทางอ่ะ
ตอนนี้มีการปรึกษาระหว่าง
บอกแค่ทาง
เราต้อง
พานไทยและ หัวหน้าแก๊งเบาๆ
หนัก120 โล
ไม่ใช่ไอ้กิจต่างหากเป็นหัวหน้าแก๊งเบาๆกูมีตำแหน่งแล้วมึง อะไรหัวหน้าฝ่ายพิธีกรรมนี่อะไรก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงนะฮะ คนขาเสีย นี่คือหมอปะ
มีไฟบอกกูอีก เห็นป้ายแพรมๆข้างหน้าไหม
เห็นเปล่าก็ไม่รู้อีเหี้ย มีดัมเมเยอร์นะฮะ เหนื่อยมากจริง เหนื่อยมากจริง ไม่ลอง
เหนื่อยมากจริงๆ confirm
มันอ่านได้กี่นาทีวะ ต้องรีบไปถึงขอบคุณ ถึงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ทัน
ก็เขาคือ
นี่ค่ะแล้วป้ายสุดท้ายที่ เราเจอสำหรับภูนี้ก็คือ ทุกคนมายืนรวม ก็คืออะไรครับ ก็คือ แทนแทนแทน ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง